สวัสดีทุกคนวันนี้จะทำพายแอปเปิล ใช้แป้งสำเร็จรูปแป้งสาลีอเนกประสงค์สำเร็จรูป300กรัมชั่งแล้ว เนย200กรัม ผงวานิลาครึ่งซองครึ่งเดียว น้ำตาลทรายชั่งไว้แล้ว60กรัมชั่งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไข่1ฟอง ปั่นทีเดียวไปเลยเพราะว่าทำพื้นเดี๋ยวเราจะทำข้างหน้าข้างบนอีก ยกสูงๆสลัดออก ปั่นเสร็จแล้ว เอาเนยทาพิมพ์ระหว่างนี้ไปเปิดเตาอบไว้ที่160องศา แบ่งไว้นิดหน่อยเอาไว้ใส่ข้างบนทีหลัง เอามือกดพิมพ์ด้านข้างเอากดให้มันสูงขึ้นมาเป็นขอบ สูงขึ้นมาประมาณนิ้วครึ่ง เอาไปเข้าเตาอบประมาณ20นาทีที่160องศา อบพื้นนี้ให้แห้งก่อน แอปเปิ้ลลูกโตๆ 2-3 ลูกประมาณ3ลูกหั่นชิ้นบางๆปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆ เอาแอปเปิ้ลลงหม้อ น้ำตาลชั่งแล้ว50กรัม ลูกเกด50กรัม แป้งมันครึ่งถ้วยใส่น้ำให้เต็มแล้วผสมกัน คนแป้งมันกับน้ำให้ละลาย เก็บไปก่อน เอาส่วนผสมน้ำตาลลูกเกด แอปเปิ้ลใส่น้ำนิดหน่อย ตั้งไฟ พอได้20นาทีเอาแผ่นแป้งที่อบไว้ออกส่วนที่เป็นพื้น กดให้มันยุบ กดยุบลงไป สำหรับแอปเปิลต้มให้จนกระทั่งแอปเปิลสุกแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพด ใส่ผงอบเชยไป1ช้อนกาแฟ ประมาณ1ช้อนกาแฟ พอแอปเปิลเริ่มสุกแล้วใส่แป้งข้าวโพดที่ผสมน้ำเมื่อกี้คน ไฟร้อนคน เติมนมลงไปให้เหนียว ให้เหนียวพอดี ให้เหนียวเป็นแบบคาราเมล ได้แค่นี้ก็พักไว้ เอาแป้งที่เหลือแบ่งไว้เมื่อกี้ แล้วก็เอาแป้งสาลีอเนกประสงค์อีกครึ่งถ้วยผสมลงไป กับแป้งที่เราแบ่งไว้เมื่อตะกี้ เอาปั่น สำหรับจะเอาไว้โรยด้านหน้า ก็จะเป็นเม็ดๆแบบเนี้ย เท แอปเปิลกับลูกเกดลงไป ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวให้ใส่มะนาว2ช้อนโต๊ะน้ำมะนาว เสร็จแล้วก็ใส่เมล็ด นี่ลงไป ที่เราเหลือไว้แป้งปั่นไว้ข้างหน้าเอาโรยข้างบน เดี๋ยวไปเข้าเตาอบอีกรอบประมาณ 30 นาทีค่ะ เอาไปเข้าเตาอบที่ไฟ 160 องศาประมาณ 30 นาที